มาก็ได้ยินเสียงโคกเสียงสากแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีเจ๊ปากแดงท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะยำแรง
แสดงว่ามือนี้มีเมนูตำ
ตำตำ
ตำยังไงเจ๊
ตำถั่ว ตำให้แหลกก้อนเจ๊ก็จะเอาบักกอกกับบักหน้าลง
ตำทั่วพี่น้อง อ่า ตำทั่วจะใส่กำลังแน่เนาะเจเนาะ
โอ้ยแมน
เบิ่งกล้ามแขนเจท่านผู้ชม
คนทางกันอันนั้นอยู่แล้ว
กล้ามแขนเป็นมัดๆอ่า
ใช่
อ่าสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel ได้อพี่น้องเด้อ นะครับคืนวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้เป็นแต่เมื่อยแท่นแท่นเจเทเจเพิ่นว่า
บ่มีไอเด้เบาเถ่าตื่นเช้ามาเฮากับไปธุระไผธุระมั่น
อ่า อ่า
เจ๊จะเฮ็ดวันละหนึ่งคาบ
อ่าเจแล้วจะเฮ็ดกับเขาวแต่ช่วง
แรง
ช่วงเย็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยเมื่อยแท่นเจเด้ว่าซั่น
ไม่ค่ะ
เออเพราะว่า
เต็มใจทำค่ะ
เจแล้วจะทำทุกแรกพี่น้องพอช่วงเช้า กับไปไผไปมั่นนะครับบ่าวเฒ่าก็ออกเดินทางแต่เช้าพี่น้อง
แม่
นะครับก็จะได้พ้อกันย่ำแรกนี่แหละเวลาเวลาแรกนี่แหละพี่น้อง เมนูส้มอ่า ตำถั่ว
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> เจแล้วตำถั่วไปเลยพี่น้องเพราะว่าตำถั่วนี่มันต้อง
ตำตำตำให้แหลกก่อน
ต้องตำถั่วให้แหลกก่อนพี่น้องตำถั่วกับยังไงเจมื้อนี่
เอ้าย่างเนื้อค่ะ
ปิ้งซีนพี่น้อง
ปิ้งสิ้น
ป๊าดกินจะคนละเจคือปิ้งหลายแท้
สองคนเท่านี้แหละ
<laughs> กับตะวินพี่น้องมีเจมีบ่าวเฒ่ามีตะวิน
ค่ะ
อ่านี่ครับ แล้วก็บ่าวเฒ่านี่พี่น้องนะครับได้อ่าที่จริงอ่ะ ตำทั่วกับปิ้งปลาทูพี่น้องนี่บ่าวเฒ่าได้ปลาทูมา
ค่ะแล้วเจ๊ว่าเจ๊ได้เนื้อไหมไม่รู้
อ่าปิ้งปลาทูน้ำไม้ไรกับแจวขมเจแล้วเฮ็ดแจวขม
เดี๋ยวผมไปแล้ว
อ่าเราได้เนื้อมา
ค่ะ
มื้อนี้เราได้เนื้อมาแล้วว่า
ค่ะ
อ่าก็เลยปิ้งเลย อ่า
กินมันกินกินสดๆมันยังแซ่บ
อยู่ขั้วหมลงปงเป็นขั้วบานเจลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนะครับคืนนี้นะครับจะพา
ค่ะ
เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับอชมพู่นะครับผม ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับเมนูตำทั่วมื้อนี้
ค่ะเสร็จแล้ว
ตำไส้บักกอกความพี่น้อง
ประกอบประกอบสดอันนี้มันแม่นแช่ฟรีซ
นี่ นะครับตำถั่ว กินกับอ่าปิ้งปลาทูพี่น้องนี่
ปิ้งซีน
ปิ้งปลาทูแล้วก็หน่อไม้ไล่
น้ำไม่ไร
อ่าหน่อไม้ไล่ นี่ท่านผู้ชมตำ
สดสด
หน่อไม้ไล่บ่หรือยัง
น้ำไม่ไรนี่สดแห้งแซ่บ
อ่าหน่อไม้ไล่
ซื้อมาสองถุง ที่นี่เดี๋ยวเอามาอีก
อันนี้ก็ปิ้งซีนพี่น้อง
ปิ้งซีน
อ่า นะครับ เอฟ ซี ว่าโอ้เป็นแต่เมื่อยน้ำเจแท้ท่านว่า
บ่เมื่อย
มันกล้ามแขนคือดับเจ ตำส้มตำไรไร
บ่ปกติแหมความเคยชินเฮาเป็นลูกในบ้านหลานในสวนอยู่แล้วมันก็เป็นจังซี่อยู่แล้ว
เจ เจแล้วแต่ทำกับเขาวแต่ย่ำมาแรงนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับเจแล้วจะทำตอน เมนูเมนูแรง
เมนูยำแลง
อ่าพี่น้องพ่อช่วงกลางวันนี่ก็ไปไผไปมั่น
แม่น
อ่านะครับทุกคนก็มีงานไปไผไปงั้นไปมั่นเบาเถาก็ออกออกท้ายคลิปเศร้ามาเบาเถาก็ออกท้ายคลิป
ค่ะ แม่น
อ่าไปหากินข้างหน้าพุ่นละพี่น้อง อ่า
มื้ออื่นเจ๊แห่งสิไปแตะตีห้า
อ่าเศร้ากลางวันนี่บ่าวเฒ่าบ่ค่อยปานใดพี่น้องออกเดินทางเลยไปกินทางหน้า
แมน ไปกินข้างหน้า
แต่มาพอกันยามมื้อแลง
ยามมื้อแลง
ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่แหละพี่น้องถ่ายให้เบิ่งจักหน้อยเท่านั้นเพราะได้เวลานี่ครับอยู่ครัวบ่ลงปงเปงครัวบ้านเจ
ค่ะ
ลอตเตอรี่
ค่ะ
นะครับมื้อนี้ก็เมนูตำถั่ว
ตำถั่วเสร็จแล้ว
นี่ ปิ้งซีนปิ้งเนื้อพี่น้อง
หอมบ่
หอม อ่าย้ำมาพี่เจ อ่า <laughs> สดใสแล้วมื้อนี้
สดใสค่ะ
อ่าอ่ะพี่น้องนี่ครับตำถั่วปิ้งปลาทูหน่อไม้ไล่เจเจแล้วเห็ดแจ่วขม
อันนี้แก้วขม
แจ่วขมกินกับปิ้งเนื้อ
ปิ้งเนื้อ
อ่าเอานะครับจะไปชมไปฟังน้ำกันอชมพู่
ค่ะ
ย้ำโค้งสุดท้ายด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชม นะครับอชมพู่ย้ำโค้งสุดท้าย นะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับอชมพู่ให้ต่องวดแล้ว นะครับอ่า เอานะครับ มาฟังมาชมน้ำกันนะครับตอนนี้นะครับผมตอนนี้จะสามทุ่มแล้วคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็จะพักผ่อนนะครับมาฟัง มาชมน้ำกันนะครับสวัสดีครับอชมพู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับผม
นะคะ ใช่โค้งสุดท้ายนะคะ
ครับ
ก็เลขไม่มีเปลี่ยนนะคะเพียงแต่มีเพิ่มเติมนะคะ
ไม่มีเปลี่ยน ครับ
หลักร้อยเหมือนเดิมนะ ตัววิ่งบนเหมือนเดิมค่ะแปด
โค้งสุดท้าย
หลักร้อยก็ เก้าเจ็ดห้านะคะ
ครับวิ่งบนวิ่งบนแปดหลักร้อย หลักร้อยเก้าเจ็ดห้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะหลักร้อยเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แล้วก็สองตัวก็แปดเจ็ดกับแปดสามนะคะเราจะพูดตัดแปดสี่ไปนะคะแต่ก็เนาะเดี๋ยวพี่บ่าวก็ชุดเต็มให้อ่าคุณพ่อคุณแม่ขอดูนะคะ
แปดเจ็ดแปดสาม อ่า โค้งสุดท้ายเหลือแค่สองคู่
คือแปดเจ็ดค่ะเม็ดเดียวค่ะตัวรองแปดสามนะคะสามตัวก็
เม็ด
อันนี้เด่นชนดับกันนะคะระหว่างเจ็ดนะคะเด่นชนดับนะคะก็คือเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดนะคะสามตัวนะคะผู้ฟันเม็ดเดียวคือเก้าแปดเจ็ดนะคะ
ครับ อ่า ครับ เจ็ดแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดก็คือเม็ดเดียวแปดเจ็ดจับหลักร้อยเก้าเจ็ดห้ามาใส่
ใช่ค่ะไม่เดียวคือแปดเจ็ดค่ะ
ครับ วง
ล่างก็เก้ากับห้าเหมือนเดิมนะคะ
เน้น ครับ
สองห้าสามเก้าสามห้านะคะ
ชุดล่างใช่ไหมครับ
ชุดล่างก็
ครับ
วิ่งเก้ากับห้าเหมือนเดิมนะคะ
วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างเก้ากับห้าครับผม
ใช่ค่ะเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อ่าจับคู่ก็เหมือนเดิมคือสองห้าสามเก้าสามห้านะคะ
อ่าสองห้า สองห้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสองห้าสามเก้าแล้วก็สามห้านะคะ
สองห้า สามเก้า แล้วก็สามห้าครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ามามืดนะคะมามืดเก้าศูนย์นะคะ
ครับม้ามืดเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์ก็กลับกันด้วยนะคะกลับกันหน่อยนะคะมามืดนะคะเผื่อหลุดมานะคะ
อืม ครับผม อ่า
ก็คือเอาทุกผู้ฟันเม็ดเดียวคือสามเก้านะคะตัวรองก็คือสองห้ากับสามห้านะคะตัวเดิมเหมือนเดิมนะคะ
ครับเหมือนเดิมอ่า
ใช่ค่ะ
นะครับชุดบนเม็ดเดียวคือแปดเจ็ดนะครับเอาชมพู่ อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัวรองคือแปดสามนะครับ
ใช่ค่ะ
อชมพู่จับหลักร้อยนะครับหลักร้อยมีเก้ามีเจ็ดมีห้านะครับผมอชมพู่จับให้เจ็ดแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดแล้วก็ห้าแปดเจ็ด อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ห้าแปดเจ็ดค่ะ
เน้นที่เก้าแปดเจ็ด เน้นตัวไหนนะครับ
แล้วก็ห้าแปดเจ็ดค่ะ
ครับเน้นที่เก้าแปดเจ็ด
ก็มีเท่านี้แหละค่ะคือฟันเม็ดเดียวคือเก้าแปดเจ็ดนะคะ
ชุด ครับผมอ่าเอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับอชมพู่นะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเป็นแนวทางที่พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนอันนี้ชุดที่อชมพู่ให้ต่องวด นะครับเลขเด่นเลขวิ่งบนแปดกับสามหลักร้อยเก้าเจ็ดห้า นะครับ แปดเจ็ด แปดสาม แปดสี่นะครับ เน้นที่แปดสามชุดที่ให้ต่องวดแปดเจ็ด แปดสี่ตัวรอง ห้าแปดสาม เจ็ดแปดเจ็ดนะครับชุดสามตัวนะครับวิ่งล่างเก้ากับห้า สามห้า สามเก้า สองห้านะครับเน้นที่สามเก้าอันนี้ชุดที่อชมพู่ให้ต่องวดอ่าอ่ะโค้งสุดท้ายพี่น้อง นะครับโค้งสุดท้ายนะครับวิ่งบนแปดนะครับเหลือแปดเน้นแปด นะครับแปดเจ็ดตัวเน้นนะครับแปดสามตัวรองนะครับเน้นที่แปดเจ็ดเน้นที่แปดเจ็ดนะครับอชมพู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือฟันเม็ดเดียวเลยนะคะแปดเจ็ดนะคะก็คือตัวรองก็คือแปดสามนะคะ
ครับ อ่า ครับหลักร้อยเก้าเจ็ดห้าเหมือนเดิมนะครับอชมพู่ จับหลักร้อยนะครับเจ็ดมาใส่เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ดเน้นที่เก้า แปด เจ็ดนะครับวิ่งล่างเก้ากับห้าเหมือนเดิมนะครับเด่นล่างเหมือนเดิมสอง ห้า สาม เก้า สาม ห้านะครับเน้นที่สาม เก้าเหมือนเดิม นะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยสาม เก้าม้ามืดเก้า ศูนย์เม็ดเดียวนะเอาชมพู่เนาะ
ใช่ค่ะกลับกันด้วยนะคะเก้าชมพู่วางหลักหน่วยนะฮะ
กลับตัวด้วยใช่ไหมครับ อ่ากลับตัวด้วยอ่าท่านผู้ชม นะครับผมอ่า เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ชุดบนตัดแปดสี่ออกไปนะครับเอาชมพู่เนาะ
ใช่ค่ะถ้าชอบเนาะมันมีชุดเต็มแล้ว
อ่าแล้วก็ตัด อ่า
โค้งสุดท้ายเอาเอ่อ
อ่า
ผู้ก็เอาแปดสี่ตัดออกเลยนะคะเหลือแปดเจ็ดกับแปดสามนะคะ
ครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับชุด ชุดที่ให้ต่องวดกับโค้งสุดท้ายนะครับผมแคปหน้าจอนะครับ เด่นที่แปดเจ็ดอ่า นะครับผม บ่าวเท่ารบกวนเท่านี้ครับอชมพู่ครับ
ค่ะขอให้รวยกันนะพี่บ่าวด้วยนะคะ
ครับครับขอบคุณครับอชมพู่ครับ
ค่ะขอให้รวยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าขอบคุณอชมพู่นะครับผมขอให้อชมพู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณทุกเสี้ยนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เพิ่นให้แนวทางมาได้พี่น้องเด้อนะครับเลขคำนวณแน่เลขทูปเลขฝันท่านผู้ชมถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งไว้ก่อนนะครับงวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีนะครับทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหน นะครับผมชมเป็นแนวทางนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขูสุคนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่และกะทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้มานเฮงๆให้ร่ำให้รวยนะพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ